ไปดูอีกหนึ่งคลิปที่ฮือฮามากนะคะในโลกออนไลน์ช่วงนี้นะคะเป็นคลิปที่ตั้งชื่อกันว่าหลวงตาตกใจเสียงพลุค่ะหลังจากที่พระสวดเสร็จนะคะปรากฏว่าในงานมีการจุดพลุหลวงตารูปนี้ตกใจแล้วก็ใช้ตาลปัตรตีพระที่อยู่ข้างๆค่ะ
ครับ
เป็นคลิปในงานศพนะคะหลังจากที่พระสวดเสร็จเนี่ยเขาก็มีการจุดพลุกันนะคะหลวงตาเนี่ยตกใจก็เอาตาลปัตรฟาดไปที่พระรูปที่นั่งข้างๆอย่างไม่ยั้งนี่เป็นคลิปที่โลกออนไลน์เนี่ยส่งต่อกันอย่างมากมายเลยนะคะตรวจสอบก็ทราบว่าพระในคลิปเป็นพระลูกวัดของวัดแจ้งเมืองไผ่ตำบลเมืองไผ่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะในคลิปเนี่ยก็คือหลวงตาธงจันทนาโรนะคะผู้สื่อข่าวไปพบท่านแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องในคลิปเนี่ยคือท่านเล่าให้ฟังบอกว่าเรื่องในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นในงานศพหลังจากที่พระสวดจบกำลังจะวางตาลปัตรเป็นจังหวะที่มีการจุดพลุพอดีค่ะท่านก็ตกใจใช้ตาลปัตรตีพระที่นั่งข้างๆก็ท่านก็บอกว่าท่านเป็นคนขี้ตกใจค่ะ
คือกระหน่ำเลยใช่ไหมครับ
เต็มที่ เขาจุดพลุพอดี
อืม
ยังไม่ได้ ตั้งเลยอ่ะ
อืม
ผู้ผู้ก็ตีเขาเลยอย่างเดียว
หลวงตาตีไปกี่ที
หลายทีจน
คือไม่ได้นับ
ไม่ได้นับหรอก
คือกระหน่ำเลยใช่ไหมครับ
เต็มที่เลยแหละ
อืมแล้วแล้วแล้วพระที่อยู่ข้างๆนี่เขาเขาว่าไงบ้างครับผม
เขาไม่ว่าอะไรเขาก็ก้มหัวเราะ
อืม
ค่ะแหมน่าจะไปสัมภาษณ์พระที่นั่งข้างๆมาด้วยนะคะนะคะชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยบอกว่าเป็นธรรมชาติของหลวงตาค่ะคือแค่ปรบมือเนี่ยหลวงตาก็ตกใจแล้วชาวบ้านเนี่ยเขาบอกเขาชินนะคะก็ไม่ถือสานะคะบางคนก็แกล้งให้หลวงตาตกใจนะคะแล้วก็คลิปที่ออกไปคือชาวบ้านก็รู้อยู่แล้วล่ะค่ะว่าจุดพลุเนี่ยเดี๋ยวหลวงตาก็ต้องตกใจแน่ๆก็เลยมีการตั้งกล้องถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ
เออ นี่ฮะ มีอีกคลิปหนึ่งของหลวงตารูปนี้ด้วยนะฮะ
โอ้
<laughs> ตกใจขี้ตกใจ
เออท่านขี้ตกใจจริงๆนะคะ โอ้ยหลายที่เลยนะคะเนี่ย
<laughs> ใช่
<laughs> นี่หลายคลิปเลยนะคะเนี่ย
คือชาวบ้านเขาก็รู้อะว่าหลวงตาขี้ตกใจนะฮะ
โอ้ย
พอจะจุดพลุหรือจะมีเสียงดังเนี่ยตั้งกล้องเอาไว้แล้ว
โอ้ยตาย
เนี่ยพอพอรู้ตัวเองหลวงตาก็อายเหมือนกันนะ
ค่ะถ้าพระที่นั่งข้างๆต้องระวังแล้วนะอย่างนี้นะคะ
ใช่